สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องน้องพารวยนิวพาโชคนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามพ่อไสว นะคะ ตามแนวทางเป็นสูตรคำนวณนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ เดินดีมากนะคะท่านผู้ชมปีนี้นะคะ ปีที่แล้วก็เดินดีเหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นสองตัวนะคะ แนวทางก็มีไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะให้แนวทางบนมาบนนะคะท่านผู้ชมหกสามตรงๆไม่ได้กลับนะคะ ก็รับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม หกสามตรงๆเนาะ
ตัวน้อยโพด
<chuckles>
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อไสวนะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับสวัสดี
คะ
ครับสวัสดี
ครับทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยและดวงพารวย
ครับผม
ก็เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
ครับ
เป็นจังไดน้อสอบผ่านวะเนาะ เอฟ ซี
<chuckles> สอบสอบผ่าน
สอบผ่าน
ครับ รอบก่อนก็มาตามของคุณพ่อของสุดท้ายเนาะ ก็เลยพูดคุยกันว่า ก็เลยพูดคุยกันว่าอันนี้เนาะพ่อเนาะ อันจะสอบ ใกล้จะได้เข้าห้องสอบแล้ว
ใกล้สิสอบใหญ่แล้ววะติ
เออใกล้จะเข้าห้องสอบแล้ว สอบจะสอบผ่านไหมนะครับ ปรากฏว่าสอบผ่านเนาะพ่อเนาะ
สอบผ่านอยู่งวดนี่ตรง
หก
ค่ะ
ตรงปกอยู่
ตรงปกนะพ่อ
บ่บ่ปีนขึ้นปีนลงคือทุก
อืม
เออ
งวด
ค่ะ
ไม่ไม่ติด
แล้วก็ บ่ได้กลับพร้อมเนาะ
เออไม่มีการตีลังกา
แม่น
ไม่มีการปีนเข้าปีนออกนะพ่อเนาะ
อืม
ตรงๆอยู่แต่ว่าเลขดัง
เออไปถืออันเนาะ
ค่ะ
ถือเลขอันก็
เออ เลขดังเลขอั้นเขาเนาะพ่อเนาะ
มันก็ก็บ่ปลื้มปานใดเนาะ
ค่ะ
เออ
เอฟ ซี ก็บ่ปลื้มปานใดแล้ว
จ่ายครึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออลงทุนลงทุนมานะครับยามสิได้ก็
อันซ้ำเนาะ
บ่เออบ่
ดังซ้ำเนาะ
บ่สม
อืม
ค่ะเนาะ
บ่สมปรารถนา
ครับ พอแต่พ่อพอจะได้เงินหน่อยก็ไปตรงกับเลขอันเลขดังเขา
อืม
นะครับผมก็ภาวนาขอให้งวดนี้ขอให้เลขที่พ่อปล่อยมาดังกันแล้วกัน <chuckles>
บ่ฮู้แล้ว
ครับผม ครับ งวดนี้ก็ต่องวดเลยนะพ่อเนาะ
อืมต้องวันเลยวันนี้ให้
ครับผม ก็
เอฟ ซี ไปหาซื้อ
หยิบลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อ่
เนาะ
เออตัวมัก
า
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็มีผู้ลางคนไปจับได้สามตัวบ่ค่ะพ่อ
แม่น เอฟ ซี ทั้งโคราช เพิ่นจับได้สามตัวตรงเลยแล้ว เพราะว่าก็ให้ไปตาม ที่ช่องมาถ่ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลย เพิ่นโทรมาอีกเลยบอกว่าเอาถ่าย อยากได้สามตัวก็เอาหลักร้อยไปใส่ว่าซั่นดอกเอาศูนย์กับห้าไปใส่เลยหลักร้อยว่าซั่นดอก
ครับ
อืมค่ะ
เพิ่นก็จับใส่ตัวหกห้าสามห้าหกสาม
อ๋อห้าหกสามห้าหกสี่
ห้าหกสี่ไปตัว อืม
ค่ะ
เออ
อุ้ยได้ตรงๆเลยเด้เนาะ
เออ
ค่ะ
ตรงๆถึงสองตัวนำแต่ว่าสองตัวมันผลอันแล้ววะ
อืม ค่ะ
ครับ อืมตัวใหญ่หกสามมันอั้นแต่หกสามตัวเดียวนะพ่อเนาะแต่ถ้าห้าหกสามนี่น่าจะไม่อั้น
แม่น บ่อันดอกสามตัวเบิ่งอยู่สามตัวแถวนี้บ่อันดอก
เออ อืม
ไปอันตัวอื่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เลขสามตัวก็ได้
อืม
ทั้งทั้งอื่นก็บ่อั้นคือกันเดะค่ะห้าหก
เออ
อืม
สามอืม
เออส่วนใหญ่อั้นแต่หกสาม
ยังว่าเสียดายคักยังว่า
ครับ อืมก็เนี่ยท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาว่าหกสามจ่ายครึ่ง
อืมใจคือเบิดทั่วประเทศเลยอยู่กรุงเทพก็ยังอันเนาะ
ครับ ครับ ครับพ่อ
โอ้ยแสดงว่าอันทั่ว อันอันทั่วประเทศเลยตัวนี้วะ
เออทั่วประเทศนะเนาะมันเป็นเลขเออคืออยู่ที่อยู่อันดับหนึ่งเลย
อ่า แม่น
เลขหกสามหมดก่อนนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่าหลายอาจารย์นี่ปล่อยกันเยอะ ปล่อยกันเยอะมากนะครับเลขหกสามสามหกเนาะ
ไปตรงกันเนาะ
ครับแล้วก็มีอืม เอฟ ซี ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพใช่ไหมพ่อเดินทางมาหาพ่อที่บ้านเนาะ
แม่นเออก็ต้อง กราบขอบพระคุณพ่อ เอฟ ซี ทางพระรามสามครับเมื่อวานนี่เพิ่นมาเพิ่นมาเยี่ยม
ครับ
เมื่อวานนี่
อืม
ครับ
เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็มีข้าวมีของมาให้หลายโอ้ยก็ขอขอบคุณหลาย
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
ๆพ่อ
สาธุเนาะค่ะ
ทาง
สาธุเนาะ
เนาะ
พระรามสาม
ครับ
อืม
มาจากพระรามสามกรุงเทพเนาะพ่อเนาะ
แม่น เพิ่นเพิ่นว่าอยากมาหาหลายงวดอะล่ะเพิ่นบ่ทันมีโอกาสงวดนี้เพิ่นก็
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นก็สิมาแน่น้อยนึงล่ะเพิ่นเลยมา
อ๋อประกอบกับมันเป็นเลขอั้นด้วย
<laughs> เออเป็นเลขอ่านนำ
เออหมานิดนึง
ค่ะ
ก็เลยอันนี้เนาะก็เลยได้มาอยู่นะครับ
มามาฮอดนี่บ่ายสาม
ครับ
มันสนทนากันอย่างนี้จนฮอดห้าโมงแลงตัวเพิ่นยังกลับ
โอ
อื้ ม ค่ะ เดินทางกลับกรุงเทพเลยแม่นบ่
ครับ
แม่น
ค่ะ
โอ้ไม่ไม่ใช่ใกล้ๆเด้สามร้อยสี่ร้อยโลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ประมาณ เพิ่นว่าประมาณห้าชั่วโมงครึ่งเพิ่นได้จังสิฮอดเพิ่นว่า
โอ
ประมาณตีหนึ่งเนาะค่ะฮอดบ้าน
้ เออ ครับ
<chuckles>
แอดมินก็ไประยองมาเหมือนกันประมาณห้าชั่วโมง
อืม
นะครับ บัตรเลขออกพอดีแอดมินก็เลยเดินทางไประยองเนาะไกลเหมือนกันนะ
ขับรถ
ไกล
รู้สึกว่าขับรถกว่าจะถึงนี่นานมากเลยขนาดเหยียบ
ระวัง
ตลอดนะ
เป็นตาย้านหม้องลงเขา <chuckles>
เออร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสามตลอดยังโอ้โหกว่าจะถึงสี่ห้าชั่วโมงนะพอเนาะ
อืม
ไกลเติบอยู่นะครับท่านผู้ชมอืมก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบอยากจะมาจริงๆเนี่ยก็คงไม่ได้มาหรอกนะพ่อเนาะ
เนี่ย
อืมงวดนี้สองเก้าจ่ายคนครึ่งเออ
อ๋อสองเก้าอั้นนะติอันนี้ <chuckles>
เออสองเก้าอันแล้วบ่เนี่ย
ของแม่กาย
อ๋อเลขดังเขาเลขดังเขา
มันดังเนาะ ค่ะ
เออแต่ของพ่อไม่มีอ่า
บ่มีดอกบ่มีบ่มีสองบ่มีเก้าดอก
นะครับของพ่อไม่มีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
อืมก็คือของพ่อนี่เป็นสูตรคำนวณเพียวๆถ้าจับดีๆนี่ถูกสามตัวเลยนะพ่อเนาะ เลขสามตัวคุณพ่อซื้อ ห้าหกสี่ใช่ไหมพ่อ
หกสี่ห้าหกห้า
อืม ค่ะ
แต่ว่าหาหกสามผัดปล่อยไปยังว่าบ่ได้เอาหามาใส่ยังว่า
อ๋อ
เสียดายเนาะแต่ว่าคุณพ่อได้เว้าออกกล้องอยู่เดะเนาะค่ะว่าหลักร้อยนี่จับหาใส่จั่งซี้เนาะค่ะ
เสียดาย มันก็ว่าหากับศูนย์แล้วหลักร้อย
เออ
งวดนี้ งวดนี้ก็ได้สองตัวคือเก่านั่นละหลักร้อย
ครับ
ได้ได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อหลักร้อย
อืม
หลักร้อยงวดนี้สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ด
อ๋อ
<laughs> ตัวใดมี
ค่ะ
อืม
ตัวบนก็จับใส่รวดมากตัวใดก็จับใส่รวด
ครับครับ
ตามตัว
แล้วอันเลขอะไรนะพ่อเลขล่างหลักหลักหน่วย งวดก่อนมันหลุดใช่ไหมพ่อล่างหลักหน่วยใช่ไหม
หลักหน่วยหลักหน่วยบ่หลุด มันมาสองอยู่เลย
คุณคุณพ่อ
หกตัว
มัน
ให้ตัวไหน
มาสามตัวบ่
มันมันมัน มันหลุดหลักสิบ
อ๋อครับล่างหลักหน่วยคุณพ่อให้ตัวไหนบ้างนะครับงวดก่อนสามตัว
เนี่ย หลักหน่วยบ่
ครับ ให้เจ็ดแปดสองพ่อพ่อใช่ไหม
หลักหน่วยงวดก่อนนี่มันมีหยัง หลักหน่วยงวดก่อนมีสองมีห้ามีเก้า
อ๋อมีสองมีห้ามีเก้า
อืม
แม่น
ก็เลยมาสองตรงๆนะพ่อเนาะ หลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมคุณพ่อ
ค่ะ
ก็เน้นแปดสองเนาะมักแปดสอง
ให้มา ครับ แปดสอง
สามสองก็เพิ่งออกไปเนาะพ่อก็เลยบ่ได้จับใส่แม่นบ่ค่ะ
อืม พ่อมาเน้นแปดสองออกสามสองนะครับท่านผู้ชม
อืม
อืม
แต่สูตรแต่สูตรหาตัวนั้นมันมีอยู่อันสามนั่น
แล้วก็มี ครับ
แต่ว่าสูตรตัวนั้นถือทุกงวดแต่มันเป็นเลขหลายตัว
อ๋อครับครับ
ถือทุกงวดอีหลีงวดก้อนผมก็ถือหาซีเลยงวดก้อนผมก็ถือ
อ๋อครับพ่ออืม
งวดนี้ งวดนี้ก็สิเข้าอีกอยู่ดอกก็ซั่นดอก
ครับพ่อ
แต่ว่าที่จับถือตัวมันบ่
อ๋อมันมันมันเป็นคนละสูตรกับตัวที่พ่อเอามาลงใช่ไหมครับ
บ่สูตรเดียวกันนั่นล่ะงวดนี้จับจับเอาอยู่ในหันเลย จับ
มันเป็นเลขห้า เลขห้าตัวใช่ไหมพ่อ
แม่นสิบหาตัวน้อยหาตัวนะ
อ๋อ
เดินดีทุกงวด
ครับพ่อ แล้ววันนี้ได้เอามาลงไหมครับพ่อหลักหน่วยตัวนั้น
เอามามาลงหกหนึ่งแมนเบิดนั่นหกหนึ่งหกสี่ หกหนึ่งหกสี่แปดสี่
อ๋อครับ ครับ
แมนเบิดหาเก่าคนนั้นละ
อ๋อครับ แต่ละงวดที่พ่อเอามาลงนี่มันเป็นสูตรที่ซ้ำในงวดเก่าๆไหมหรือว่าเป็นสูตรใหม่ตลอดครับพ่อ
สูตรไม่ล่ะเนาะ ก็สูตรการตัวตัวบวกลบคูณหารมันกับตัวเดียวกันนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าหัน มันกับแต่ละงวดงวดมันมันบ่ได้คือกันนะ
อ๋อครับ อืมก็
ตัวนี้เดินดีอยู่
ครับ
แต่ว่างวดว่างหันผัดผัดไปไปเน้นหลักสิบแปดเนาะ เจ็ดแปดเก้าผัดไปมากเจ็ดแปดเก้า
ครับ
มันมามาที่เจ็ดแปดเก้าตัวชน
อืม
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าหลักหน่วยนี่ตรงอยู่เนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
อา
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้หลักสิบ เออมันมาส่วนกันอยู่ส่วนหก
ครับ
ที่เน้นให้งวดนี้ก็คือหกหนึ่งกับหกสี่
หกหนึ่งอ๋อครับ
สองตัว สองตัวเลยหกหนึ่งกับหกสี่ล่างไปหา
ครับ
ไปหาผู้ใดเห็นลอตเตอรี่ก็จับเอาโลด
ครับ
เทื่อมักเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพื่อมัก
เออท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหกหกสองเลขดังเขา
แต่
อืม
แต่ว่าของคุณพ่อนี่หกหนึ่งกับหกสี่เนาะค่ะ
แม่น
ครับ
หกหนึ่งหกสี่
หกหนึ่งกับหก
แต่ว่าเราก็บ่รู้เนาะว่าตัวใดมันสิมาเนาะ
อืม
ก็มีโอกาสมาได้เบิด
อืม ครับตัวไหนจะดังไม่ดังก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมหลังจากคุณพ่อคำนวณเสร็จฝันดีไหมพ่องวดนี้ฝันดีหรือยังครับ
นะคะ อืม
ฝันอยู่แต่ว่าหั้งจำบ่ค่อยได้ว่าฝันดีอยู่ฝันดีคล้ายๆ
อืม
อืม
กับงวดก่อนที่เออกับงวดที่ จ้องมาเอาโค้งสุดท้ายฝันว่าเขาเอาแกมันมาให้สามรถเนาะ
อืมค่ะ
ครับ
สามรถก็มามาลักหน่วยดีตัวสามนี่ว่าซั่นดอก <laughs> แกมันมาให้สามรถ
อ๋อครับ ครับ
ฝันดีแบบว่า ถ้าได้ของจั่งซี้นี่เลขเข้าแล้วเนาะค่ะ
แม่น เขาเอาเขาเอาของมาให้เนาะคิดว่า
อืม
อืม
ก็คิดว่ามันสิเข้าอยู่นั่นล่ะเพราะว่าฝันตั้งแต่มาเอาตองวดเพิ่นก็ฝันว่าได้กวดเอากุ้งเนาะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> กวดเอากุ้งกับปลา
อืม
ก็พอเลขออกปุ๊บมันก็เข้าอีหลีเนาะค่ะเมาะ พ่อ คันฝันดีแนวนี้เนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่แต่ว่าฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไปบ้านเก่าไหมไปพุ่นน่ะเมืองอุบล
อ๋อ
<laughs> แต่แต่ว่าป้ายรถนั่นป้ายรถหรือมันสิออกมันมันก็มีอยู่ในนี่พอดี
อืม บ้านเก่า ค่ะ
อ้อ
อืม
ครับ
ป้ายทะเบียนมันสี่สี่หกเนาะ
สี่สี่หก
อืม
อืม
อื
ห่วยมันมีอยู่ในสูตรพอดีตัวนี้มาสั่นหกสี่สี่หก
ม อ้อ ขี่มอไซค์ไปอุบลบ่พ่อ
แม่นแม่น
ป๊าด <chuckles> ขี่ไปคนเดียวใช่ไหมพ่อ
นี่ไปผู้เดียว
สี่สี่หก
อืม
ทะเบียนรถ
รถ
อืมค่ะ
รถรถมอไซค์อยู่ไหนพ่อตอนนี้
จะจอน
ยังยังใช้งานอยู่ไหมพ่อทุกวันนี้
ใส่ก็ใส่แล้วเนาะ
อ๋อครับโอ้ยฝันดีนะพ่อเนาะ
ฝันดีอยู่เดะ
เออฝันดีอยู่นะ
พอดีมีในสูตรในสูตรก็หกสี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ลางเทื่อเราฝันว่าได้ขี่รถมันก็ออกทะเบียนรถอีหลีอยู่เดะ ลางเทื่อเนาะค่ะพ่อ
เออใช่อืมบางหลายคนนะเป็นผู้หญิงเนาะขี่รถยนต์ไม่เป็นฝันว่าได้ขี่รถยนต์ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
ออกจริงๆนะ
อืม
แม่น
ฝันว่าได้ขี่รถนี่มักออกตลอด
ก่อน
ค่ะ
ก่อนก่อนหนางวดนั้นงวดหน้ามันสิออกนี่เนาะก็ฝันว่าได้ขี่คันเก่านี่ล่ะ
ครับ
ก็ไปพุ่นละบ้านเก่าพุ่นแต่ว่าหันอยู่แถวอำนาจ
ครับ อ๋อ
ไปบ้านบ้านเก่าย่ายนะ
ครับ
ไปก็คิดว่ากับทะเบียนมันก็สี่สี่หกเนาะ
ค่ะ
ครับ
คำว่ารถนี่มันสิลดลงตัวหนึ่งว้าวะหก
อ้อ
หกสี่สี่หกหกสามสามหกจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ก็นั่งคิดอยู่โอ้แม่นอีหลีกันหกสามว่าซั่นดอก
เออ อ๋อ
<laughs> มันไปบนเนาะ
อืม
ครับเออเนาะ
บัดนี้พัดงวดนี้ฝันว่าขี่ไปอีกเด้
ครับ
ขี่ฝันวางสองหมื่นนี่ล่ะ
อ๋อครับพ่อ
ฝันว่าขี่ไปพุ่นมองเก่าพุ่นแต่แต่ว่าหันบ่
ดู
แต่อันนี้ก็เป็นตัวเก่าเดะนี่พ่อเนาะ
แม่นบ้านเก่า
งวดก่อนมันเก้าสี่
อืม
มันสิมาหกสี่มันก็ส่ำตัวเก่าเนาะ
มันตีนหัวติ
มันปิ้นหัวน่ะค่ะ
เออเออใช่ใช่
หกสามหกสาม
เออ
กับบ่แน่บางหันออกหกสาม
ค่ะ
ครับ
นึงว่านี่ก็จะมาหกสี่
กับก่อนหน้านั้นออกเก้าสี่
ครับ
อันปิ้นหัวกลับเป็นหกสี่ <chuckles>
อาจจะมาตัวเก่าก็ได้เด้
ค่ะ ก็ส่ำตัวเก่าอยู่เนาะค่ะ
อันนี้ละเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นมักออกจั่งซั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เห็นบ่หามาตั้งว่าสามสี่งวดพุ่นหลักสิบ
ครับ
อืม สามงวดติดเนาะ
ครับ
หาหนึ่งหาศูนย์หาสี่อยู่ประมาณเนาะ
ค่ะ
เออครับก็คือของคุณพ่อนี่ก็ถูกมาติดๆเลยเนาะพ่อตั้งแต่แอดมินมาตามเลขคุณพ่อยังไม่หลุดเลยนะกี่งวดแล้วพ่อตั้งแต่มาตาม
เรียกว่าแปดเก้างวดสิบงวดแล้ว
ถูกแปดเก้างวดเลยนะพ่อเนาะ
รุดก็รุดงวดที่บ่ได้เอาลงนั่นละศูนย์ศูนย์น่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อันงวดศูนย์ศูนย์หลุดแต่ในสูตรไม่หลุด
ไม่รุดสูตรสูตรมีอยู่
ในสูตรมีศูนย์ศูนย์ เออ
ว่ามันออกไปหว่างบ่กี่งวดนี้เอง
แต่ว่าก็ถึงว่าเลขบ่งามนำล่ะ
ค่ะ
อืม
แนวศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับเท่ากับว่าแอดมินมาตามนี่แปดเก้างวดนี่ยังไม่หลุดเลยแนวทางของคุณพ่อเนาะเดินดีมาตลอดนะครับท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาเลยแหละแนวเลขเรียกของคุณพ่อเนาะแล้วก็มันมีไม่หลายตัวด้วยเนาะพ่อเนาะ
บ่หลายหรอกเพราะว่าจับพยายามให้ได้หน่อยนะ
อืม
ครับ
เพราะว่า อั่น ส่วนมากที่มันเข้า มันเข้าแต่ตัวเน้นเนาะ ส่วนน้อยมันสิไปเข้าตัวรองเนาะค่ะ
อืม
มีงวดนี่ละมันบ่ตัวเน้น
ครับ
ค่ะ
ให้เน้นหกหาเนาะงวดน้องหาเน้นหกหา
ครับ
มันมาหกสาม
อืมออกหกสามครับ
อืม
มันเน้นหกหากับหกสี่บ่งวดน้องหา
ครับ
ค่ะ
เลขบน
อืมก็คือแต่ละงวดของคุณพ่อเนี่ยบางงวดก็ได้เยอะบางงวดก็ได้น้อยงวดนี้ได้มาห้าหาง
เลขเออเลขว่าลางหาหางนั่นล่ะ
ส่ำเก่า ค่ะ
อืมห้าหาง
แต่ว่าลางก็จักมันสิเป็นสิเป็นลางแท้หรือบ่หรือมันสิให้
อั่น
เอฟ ซี อัน
แล่นขึ้นจั่งซี้บ่ค่ะ <chuckles>
อืม
เออ
หรือสิแล่นขึ้นบนเนาะ
คูณเอา
เออ
ค่ะ
แต่มันจริงๆนะพ่อเนาะอันสะขึ้นบนล่างไว้เฉพาะตัวเด่นก็ได้
แม่น
ค่ะ
ตัวรองนั่นคุณพ่อให้หกสามมันก็ออกบนหกสามใช่ไหมมันก็ตรงๆของเนาะ
ใช่
ก็ตัวก็ออกตัวรองนั่นล่ะ
ตัวตัวตรงๆ เออ
บ่ได้เน้น
ครับแต่ว่าทางที่ดีสำหรับคนที่งบเยอะคนที่จับไตแนวทางตัวเลขของคุณพ่อได้แล้วนะเขาได้ได้หมดตลอดเลยนะพ่อเนาะเขาก็กันบนล่างเอาไว้นะ
แม่น
ค่ะ
ครับถึงสูตรมันจะเป็นบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวแต่ว่า
อืม
ความเป็นจริงมันเป็นลูกปิงปองเนาะมันเป็นลูกกลมๆนะพ่อเนาะ
มันก็บ่แน่นอนมันบ่แน่นอนคือว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮากำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าสูตรเฮาเฮาว่าจั่งซี้อยู่แต่ว่าเวลาเพิ่นออก
ครับ
<laughs>
มันก็ลางเทื่อก็แล่นขึ้นเทิงก็มีเนาะค่ะเนาะ
เออมันก็คาดคาดเคลื่อนคือ
เออ
<chuckles>
กันเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
ก็บ่เป๊ะเป๊ะปานใดล่ะแนว
ครับ
เฮาก็เฮ็ดไปตามคำสั่งสูตรเนาะ
ครับ
ค่ะ
สูตรว่าออกมาตัวนี้ตัวนี้เฮาก็กำหนดเอาตัวนั้นตัวนั้นเป็น
อืม
ครับพ่อ
สูตรที่บวกลบคูณหารได้
ครับมีงวดนี้ก็ต่องวดเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
เออล่าง
มีมีตัวไหนบ้างพ่อเลขล่าง
ชุดเต็มนะคะพ่อ
ตัวเต็มงวดนี้ก็ให้ไปหก หกหกหนึ่ง
ครับ
มีหกหนึ่งแล้วก็หกสี่
ครับ
สี่หนึ่ง
ครับ
แปดสี่กับห้าเก้า
ห้าเก้า
นี่ห้าเก้า
อืม ครับ
ห้าโต
มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า สองเก้าสองหก เป็นเลขดัง เป็นเลขมงคล
อืม
เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเจ้าเนาะ อืม เป็นเลขดังนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คุณพ่อไม่มีเนาะ สองเก้างวดนี้นะครับ แต่รอรอดูสูตรบนไม่แน่อาจจะมี
มีแต่ห้าเก้า
อาจจะอยู่บนนะพ่อเนาะ
ก็บ่แน่คือกัน
ก็ไม่แน่ เดี๋ยวรอคุณพ่อทบทวนสูตรก่อนแล้ว หกตัวมาสามตัว คุณพ่อคำนวณผิดพลาดตรงไหนครับ ทำไมมันถึงอัน มันผ่านมันขาดเลขสามไปเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ ลักเล็กลักสามไปนั่นคือบวกบวกได้โลกไทยหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งมันได้สองเห็นบ่สองไปบวกสามผัดลืมบวกสาม
ค่ะ
อ๋อ
อืม
สองบวกสามมันสิได้ห้านะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่ง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นในหนึ่งกับสองก็จับหนึ่งหกสามแล้วก็สองหกสามเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ลืมตัวสามบ่นบ่มันก็เป็นห้าแม่นบ่ก็ห้าหก
อืม
อ๋อ
สามเลย
ค่ะ
เออ
ยังว่าโอ้ยยังว่าโอ้ยได้เงินรีบดีรีบดีกัน
กำลังจะได้เงินเนาะพ่อเนาะ มัน
เสียดายเนาะค่ะพ่อเนาะ
จะได้ครับ
ก็คือคุณพ่อดูสูตรผิดเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
เออ เสียดาย หกตัวมาสามตัวของคุณพ่อเสียดายเนาะ
จะได้ครับ
งวดนี้
สามตัวตรงๆ
งวดงวดนี้ขออีกเนาะ <chuckles> ตามอีกนะคะ
เออ ท่านผู้ชมคิด ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง อยากได้ไหม เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าอันครบบนมันก็มันก็ผิดแต้มเดียวนะว่าหลักหน่วย
คอมเมนต์ ครับ
เพราะว่ามันมีห้าหกสองเนาะอยู่ในครบห้าหกสอง
ครับ ครับ
ผิดแต้มเดียว
คุณพ่อให้ห้าหกสองกับห้าหกห้าใช่ไหมพ่อ
บ่ให้ให้ห้าหกห้ากับกับศูนย์หกห้า
อ๋อ ห้าหกห้ากับศูนย์หกห้า
อืมสองหาง
อืม มันก็หวิดไปอย่างละแต้มอะเนาะ หวิดไปอย่างละตัวเนาะ
แต่ว่าอยู่อยู่ในครบนั้นมันมีสอง
ครับ มันมีแค่ห้าหกใช่ไหมพ่อ
แต่เออมันมีมันมีห้าหกสอง
ครับ แต่มันออกห้าหกสามเนาะ
อืมเอาห้าหกสาม
ท่านผู้ชมว่ารอสามตัวค่ะนะแสดงว่าท่านผู้ชมยังอยากได้อยู่
อืม
หกตัวมาสามตัว
ค่ะ
งวดก่อนเลขออกวันอาทิตย์แค่ว่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ลเนาะ เออเลขคุณพ่อก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ถูกกับเกือบถูกสามตัว
บ่เบิ่นดอก นี่
ค่ะ
นะครับ
ผิดแต้มหนึ่ง
ครับพ่อ
พ่อจับให้ห้าหกห้าเนาะ
เออ ห้าหกห้า
คัน คันเอาห้ามาจับใส่หกสามนำก็คือสิได้สามตัว
เออ
ถ้าเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นจับอยู่ในหันในหกตัวนั่นเพิ่นก็สิมันก็มีห้าหกสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ห้าหกสอง
นี่ท่านผู้ชม
ผิดแต้มเดียว
ครับ พอผิดไปแต้มเดียวเนาะ ก็คือท่านผู้ชมก็บอกว่าอยากได้อยู่ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ รอบหน้าเราจะมาตามแนวทางตัวเลขสูตรบน แล้วก็มาตามหกตัวเป็นสามตัวนะครับผม
เพื่อมันเข้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> เพื่อเพื่อเพื่ออันดวงดี
มันก็เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
เพิ่งมาหลุดช่วงมันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่เนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่น มันเบิ่นสามสี่งวดจิตเด้
อันปกติก็เข้าสามตัวเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ใช่เพิ่นกำลัง
อืม
จั่งว่าอย่าเผลอเนาะค่ะพ่อเนาะ
สิหัน กำลังสิหันมาเข้าอีกแล้วล่ะ
ครับ ตามดีกว่า
ค่ะ
ส่วนตัวแอดมินก็คิดว่าตามดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้างวดไหนเราเลิกตามปั๊บ
ค่ะ
มันจะมาทันทีเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืม แล้วประกอบกับงวดหน้าเลขออกวันอังคารนะพ่อเนาะ
อังคารนี่มีมีสิทธิ์เบิ้ลบ่คะพ่อตามกำลังวันตามหยังจั่งซี้ค่ะ
จักเลย เบิ้นบ่ในสูตรมีเด้งวดนี้บุบนบนน่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
งวดนี้มีสิทธิ์เบิ้นบน
ครับ ใน ในสูตรบนมีเบิ้ลใช่ไหมพ่อ
มี
อ๋อ
อืม คันมันเบิ้ลมันมันสิเป็นเบิ้ลตัวใดคะพ่อ
มีเบิ้น เบิ้นมีซีซีว่ะ
โอ้สี่สี่
อืม
เออ
เอาตรงกันกับความฝันอยู่เดะค่ะพ่อ
เบิ้น
มันก็ตรงกับทะเบียนรถพ่อนะเด้เนาะใช่ไหมล่ะ
อืมแม่นอยู่แม่นแม่น
ใช่
อืม ทะเบียนรถที่พ่อขี่ไปอุบลนั่นสี่สี่หกใช่ไหมพ่อ
ตรงกับ สี่สี่
อืม
เด็กเบิ้นมีซีซีงวดนี้ยังวะ
ครับ
หรือหรือว่าเราเอาลงเป็นความฝันสี่สี่น่ะเนาะ
เออ เดี๋ยวรอเรารอมาสรุปแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้าย นะครับ อันนี้เอาเป็น
อืมค่ะ
ผู้ใด
น้ำจิ้มไปก่อนให้ท่านผู้ชมไปหยิบจับ
ผู้ใดผู้ใดมักเลขเบิ้นก็จังเอาเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
อืม ใครอยากได้หกตัวมาสามตัว ใครอยากได้เบิ้ลของคุณพ่อ ก็เรียกเบิ้ลกับเรียกความฝันน่ะ เรียกสูตรก็เรียกความฝันตรงกัน อืม ตรงกันเลยนะครับ
ค่ะ
สูตรกับเลขความฝันตรงกันอยู่งวดนี้
ครับ
อันเมื่อกี้เราได้ตัวตัวชุดเต็มแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ ชุดเต็ม
บัดนี้ตัวตัวเน้นนี่มีมีตัวไหลตัวใดแหน่ค่ะพ่อ
งวดนี้ตัวเน้นเน้นให้หกหนึ่งกับหกสี่สองหาง
อืม
สองสองชุด
อืมครับ ครับ
ค่ะ
สองตัวนี้สามารถหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
หกหนึ่งกับหกสี่ หรือว่าถ้าไม่ชอบหกหนึ่งกับหกสี่เอาสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแปดสี่แล้วก็ห้าเก้าก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่นแล้วแต่มัก
อืม
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่เออแล้วแต่
ท่านผู้ชมเลย
เอฟ ซี ไปตรงกับความฝันหรือว่าไปตรงกับเลขมักนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ
จัดไปเลย
ครับพ่อ อืม
แต่ว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวแล้วล่ะ <chuckles> หกสี่เนาะค่ะพ่อ
เออฝันดีได้หละครับท่านผู้ชม
หกสี่สี่
เออ
ฝันว่าได้ขี่สองเทื่อแล้วยังวะ
ค่ะ
อืม ครับ
งวดก่อนงวดบางหันละเงินออกหกสามนะก็ฝันว่าขี่ไปผลเนาะแถวอำนาจผลเนาะ
ครับ
อืม
ไปก็เห็นตั้งแต่ซุ่มพี่น้อง กินเหล้ากินหยังกันเต็มอยู่ หกสามหกสี่หกสามอ้อว่ะ
มันละลงแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้นี่
แต่ว่างวดนี้ก็ขี่ไปอีกคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปคนละหม่อง
อืม ครับ
ไปคนละหม่อง อุบลคนละ
ครับ ครับ ผมจะรอ ผมจะรออาจารย์ครับ ผม อืม ขอบคุณมาก แสดงว่างวดก่อนนี้ได้โชคได้ลาภกับพ่อเยอะอยู่ มีคนโทรมารอไม่ไหวใช่ไหมพ่อ
อืมโทรมาบางเที่ยงครับ
อืม
อืม
ครับ บอกว่าอันอยากได้แนวทาง
ค่ะ
เพิ่นว่า ช่องนิ้วบ่ท่านไปคือบ่เห็นเปิดหาบ่เห็นเพิ่นว่า
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> เพิ่นว่าท่านได้มากำลังท่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่าสิ
ครับ
ค่ะ
มามื้อนี้ละ
เออ
จักหน่อยนี่ก็สิมาละว่าว่าซั่นดอก
ครับผม
อัน มีธุระเดินทางไกลเนาะว่าสิมาหาพ่อตั้งแต่มื้อวานเนาะ
เออ ครับ ไประยองมาก็เลยมาช้าหน่อยเนาะ
ค่ะ
ปกติก็จะมาตามพ่อแต่เนิ่นๆแล้ว ก็เท่ากับแอดมินหยุดงานไปหนึ่งวันเดินทางต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าอ้าวก็ท่านให้ก้อนช่องได้บ่เพิ่นว่าเอาได้เลยคันสิเอาว่าซั่นดอก
เออ ครับผม
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นไปเรื่อยตัว
อืม ครับผมเนาะแต่ว่าหลักๆก็อันดูในช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะ
ค่ะ
นะครับผมมีค่าน้ำมันไปกลับนะครับท่านผู้ชมว่าก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเนาะบ้านของคุณพ่อ
อืม
ก็คืออยู่ติดเขมรเลยใช่ไหมพ่อบ้านพ่อเนี่ย
เนาะกับบ้านสุดท้ายเลยเนาะ
โอ
อ๋อ
บ้า
้
บ้านสุดท้ายเลย
นสุดเออบ้านสุดท้ายของประเทศไทยเลยนะ
<laughs> บ้านสุดท้ายของจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับตรงนี้
เออ
ค่ะ
นะครับก็ไกลอยู่พอสมควรเนาะ
ติดชายแดนเขมรเนาะ
นะครับผม ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมาตามเลขความฝันแล้วก็เอาสูตรบนของคุณพ่อเนาะแล้วก็หกตัวมาสามตัวนะครับ
ค่ะ
อืม
มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลหรือเปล่าไม่รู้เลขเลขออกวันอังคาร
ค่ะ
ครับ
บัดเทื่อคุณพ่อฝันเพิ่มเติมอีกเนาะ
อืม
อืม
คันฝันว่าได้ข้าวได้ของนี่รู้สึกว่าแนวทางคุณพ่อนี่เข้าเดะ
ถ้าฟัน ถ้าฟันดีอีกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะว่าคุณพ่อสิฝันเพิ่มบ่นะคะ
เออ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามสูตรบนด้วยก็คือท่านผู้ชมต้องติดตามตลอดไม่งั้นมันจะพลาดแนวทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ว่าแล้วก็ติดตามตลอดคือว่านั่นน่ะ
อืม ครับ
อืม
เดี๋ยวจะว่า
เฮาเบิ่งเบิ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เลื่อนไปหม้องอื่นหม้องอื่นมันก็ มันก็บ่ ปะติดปะต่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องตามคือว่า
ครับ
จั่งซี้
เอฟ ซี บอกของแท้ว่ะคุณพ่อของแท้นี่แหละว่ะ
อืม แสดงว่า เอฟ ซี ตัวจริงเนาะ
อ่าอ่านะ
เราเราเบิ่งมาเรื่อยๆเดะ เพราะว่ามาถ่ายคุณพ่อนี่บ่ค่อยพลาดเดะ
ขอ
มันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
เออ ของแท้คือพ่อนี่แหละนี่แหละค่ะอ๋อของแท้คือพ่อนี่แหละค่ะแสดงว่าตามมาตั้งแต่แอดมินมาตามพ่อแรกๆเลยมันยังไม่หลุดจริงๆนะมีการตอนนั้นแอดมินพูดไปว่ายังไม่หลุดท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่า
อืม ค่ะ ใช่
อะไรก็เกินไปอะไรเงี้ยไม่เชื่อไม่เชื่อที่แอดมินพูดคำว่ายังไม่หลุดนะครับผมแต่มันก็ถูกจริงๆนะก็คือคนที่ตามคุณพ่อมามันมันเขาได้ตลอดเขาถูกตลอด
อืม ค่ะ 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 แต่ว่ามันน่า
ก็ขอ
อืม
สิสลับกันเข้าแหน่เนาะพ่อ
อืม
ลางเทื่อก็เข้าบน ลางเทื่อก็เข้า
เอาล่าง
ข้างล่างจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ บางทีให้บนออกล่างให้ล่างออกบนนี่ก็มี
อืม ค่ะ
งวดไหนตรงๆก็มีออกตัวเน้นก็มีนะพ่อเนาะ
ก็ขอขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมีน้ำใจให้ค่าสมุดปากกางวดนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ค่ะ
ขอขอบคุณหลายๆ
สาธุเนาะ ผู้ใด อั่น มีโชคมีลาภกับคุณพ่อก็อย่าลืมคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เสียงรถมาพอดีเลย
เองปังๆต่ออีกงวดต่อไป
ครับ
สาธุนะคะ
ครับผม
พอได้ค่าถือสามตัวก็พอได้ใส่หนี้ใส่สินปลดหนี้ปลดสิน
ครับพ่อเออสามตัว
บ่แน่อาจจะได้สามตัวจักงวดอยู่เนาะค่ะพ่อเนาะ
เออให้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะพ่อเนาะ
อืม
ขอให้
งวดนี้
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อเขาตะแบกนะคะท่านผู้ชมตัวเน้นหกหนึ่งหกสี่นะคะ สี่หนึ่งแปดสี่ห้าเก้าเป็นตัวรองนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ฝากตามสูตรบน แล้วก็โค้งสุดท้ายของคุณพ่อด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ